ตลอดทั้งปี ในสภาพอากาศที่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนั้นทำให้มีศัตรูพืชเป็นจำนวนมาก ต่างจากประเทศในเขตหนาวที่ปลูกพืชได้ปีละครั้ง อีกทั้งยังมีช่วงเวลาที่หิมะตกทำให้การระบาดของศัตรูพืชไม่รุนแรงเท่าประเทศในเขตร้อน พื้นที่ทำการเกษตรของประเทศไทยมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่ แบ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ สามแสน ไร่ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และการเกษตรที่ใช้สารเคมี หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านไร่ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ทั้งนี้ผลผลิตทางการเกษตรได้ถูกนำไปเลี้ยงประชากรในประเทศกว่า หกสิบหก ล้านคน และอีกส่วนหนึ่งได้ผลิตเพื่อการส่งออกไปยังต่างประเทศ ทำรายได้กลับเข้าสู่ประเทศ ปีละ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท แล้วอะไรล่ะที่จะมาเป็นผู้ช่วยเกษตรกรในการป้องกันผลผลิตให้รอดพ้นจากศัตรูพืช คำตอบคือ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เรานำเข้ามาปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ที่ประเทศไทยนำเข้าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชมาใช้ในภาคการเกษตร แบ่งเป็นสามประเภทคือ สารกำจัดแมลง สารกำจัดโรค และสารกำจัดวัชพืช ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ปริมาณการนำเข้าสารเคมีกำจัดโรคและแมลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้ยอดการนำเข้าสูงขึ้นผิดหูผิดตาคือ สารกำจัดวัชพืช ทำไมเราถึงนำเข้าสารกำจัดวัชพืชในปริมาณมาก คำตอบคือ แรงงานที่หายไปจากภาคการเกษตร สามล้านคนในระยะเวลา สิบห้า ปี หรือหายไปปีละ สองแสน คน สิ่งที่มาทดแทนแรงงานที่หายากและมีราคาแพง คือสารกำจัดวัชพืช ซึ่งมีต้นทุนถูกกว่า ใช้สะดวกกว่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่าแรงงาน ด้วยความห่วงใยต่อเกษตรกรและผู้บริโภครวมทั้งสิ่งแวดล้อม กรมวิชาการเกษตร ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลการขึ้นทะเบียนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หากพบว่าสารเคมีตัวใดที่มีพิษร้ายแรง เป็นสารทำให้เกิดการกลายพันธุ์ เป็นสารก่อมะเร็ง หรือตกค้างในสิ่งแวดล้อม กรมวิชาการเกษตรจะไม่อนุญาตให้นำสารเคมีชนิดนั้นเข้ามาจำหน่ายภายในประเทศ ปัจจุบัน กรมวิชาการเกษตรได้คัดกรองการนำเข้าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเหลือเพียง สองร้อยหกสิบ ชนิด ซึ่งมีความเป็นพิษน้อยถึงปานกลาง และเกษตรกรจำเป็นต้องใช้ปกป้องผลผลิตจากการทำลายของศัตรูพืช สารเคมีกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดมีพิษ หากใช้ให้ถูกต้องตามคำแนะนำจะเป็นประโยชน์และปลอดภัย แต่หากใช้ผิดวิธีจะเกิดโทษต่อเกษตรกรและผู้บริโภค ในสารเคมีหนึ่งขวดนำมาผสมน้ำในอัตราส่วนที่ระบุไว้บนฉลาก แล้วพ่นกำจัดแมลงในแปลง ส่วนใหญ่สารเคมีจะตกค้างอยู่บนใบพืช เมื่อเวลาผ่านไป สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างอยู่บนใบพืชบางส่วนจะสลายตัวไปกับแสงแดด บางส่วนจะถูกน้ำชะล้างลงสู่ดิน และถูกจุลินทรีย์ในดินย่อยสลายไป เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว จะเหลือสารเคมีตกค้าง หรือสารพิษตกค้างในผลผลิตน้อยมาก ทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าค่า เอ็ม อาร์ แอล หรือปริมาณสารพิษตกค้างสูงสุดที่ยอมรับได้ ค่า เอ็ม อาร์ แอล เป็นตัวชี้วัดว่าเกษตรกรได้ปฏิบัติตามหลัก จี เอ พี อย่างถูกต้อง ใช้ชนิดสารเคมีเมื่อจำเป็น และเหมาะกับชนิดศัตรูพืช มีการเว้นระยะพ่นสารเคมีก่อนเก็บเกี่ยวตามคำแนะนำ จึงจะได้ค่า เอ็ม อาร์ แอล ที่ไม่เกินมาตรฐาน ในกระบวนการรับรองแปลง จี เอ พี ให้เกษตรกร กรมวิชาการเกษตรจะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสุ่มตัวอย่างผักและผลไม้ มาวิเคราะห์หาปริมาณสารตกค้างว่ามีค่า เอ็ม อาร์ แอล สูงเกินมาตรฐานโคเด็กซ์หรือไม่ ถ้าไม่เกิน ผลผลิตจากแปลงนั้นจะได้รับเครื่องหมาย คิว จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ซึ่งเป็นหลักประกันให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจว่า ได้บริโภคผักและผลไม้ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ส่งออกจะนำผลผลิตจากแปลง จี เอ พี ไปคัดบรรจุในโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ทำให้สินค้าเกษตรของไทยมีความปลอดภัย เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เมื่อซื้อผักและผลไม้จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดสด เราจะต้องล้างผักและปอกเปลือกผลไม้ก่อนรับประทานทุกครั้ง ดังนั้น โอกาสที่ผู้บริโภคจะได้รับสารพิษตกค้างยิ่งลดน้อยลงไปอีก แต่วิธีการล้างสารพิษตกค้างที่ง่ายที่สุดคือ การล้างแบบน้ำไหล วิธีนี้จะช่วยลดปริมาณสารตกค้างได้ถึง ห้าสิบสี่ถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรเป็นผู้ที่สัมผัสกับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชโดยตรง การใช้ไม่ถูกต้องทำให้มีจำนวนผู้ป่วยจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เฉลี่ย สองจุดสาม ราย ต่อประชากร หนึ่งแสน คน แต่จำนวนผู้ป่วยจะลดลงเหลือศูนย์ในอนาคตได้ หากเกษตรกรรู้จักวิธีป้องกันตัวเอง ไม่ให้สัมผัสสารเคมี หาผ้าปิดปากปิดจมูก สวมถุงมือและใส่รองเท้าบูท สวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรือใส่ชุดพ่นสารเคมี ด้วยการรณรงค์และตรวจสอบสารพิษตกค้างในพืชผักผลไม้ที่จำหน่ายในท้องตลาดอย่างเข้มแข็ง ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เพื่อปกป้องผู้บริโภค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเกิดการตื่นตัวและร่วมมือกันแก้ปัญหา เป็นผลให้เปอร์เซ็นต์การตรวจพบตัวอย่างผักและผลไม้ที่มีสารเคมีตกค้างสูงกว่าค่า เอ็ม อาร์ แอล มีแนวโน้มลดลงทุกปีอย่างมีนัยสำคัญ เพียงเท่านี้ประเทศไทยจะเป็นครัวโลกที่ผลิตสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐาน เกษตรกรมีความมั่งคั่ง เศรษฐกิจชาติมั่นคง มีการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนำเงินตรากลับมาเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า มาถึงตอนนี้เราคงต้องมาช่วยกันคิดแล้วว่าเกษตรไทยต้องพึ่งพาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชจริงหรือ สมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเกษตรไทย
นี่เป็นบทความจากสมาคมวัชพืชแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ร่วมกับนักวิชาการต่างๆในมุมมองเหล่านี้ ผมอยากจะให้ท่านเห็นมุมมองก็เพราะว่าการเกษตรมีหลากหลายทิศทางหลากหลายรูปแบบ แล้วก็แยกเป็นทิศทางเดิน ในทางเดินแต่ละเส้นทางนั้นก็ไปสู่เป้าหมายก็คือเรื่องของผลผลิต แต่ในการผลิตไม้ผลของเราในภาคตะวันออกเป็นการผลิตไม้ผลเชิงพาณิชย์นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีการลงทุน การใส่ต้นทุน และต้องมีกำไรจากผลประกอบการ กำไรจากผลประกอบการนั้นก็จะมาจากต้นทุนที่เราใส่เข้าไป และรายได้ที่เกิดขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าเป้าหมายคือขนาดน้ำหนัก คุณภาพ ปริมาณผลผลิต ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับในด้านของการตลาด และการตลาดกับปริมาณคุณภาพผลผลิตเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนต่างของรายได้ เรายังต่อสู้กับภาวะต่างๆไม่ว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นวัชพืช สารกำจัดวัชพืชยังมีบทบาทสำคัญ ในเรื่องของฝนฟ้าที่ตกก็เกี่ยวกับการใช้สารเคมีในการควบคุมโรคพืช ในขณะเดียวกันเราก็ยังอยู่ในสภาพของการฟื้นฟูสภาพต้น กรณีของการที่เราอาจจะมี มุมมองในบางส่วนซึ่งท่านอาจจะเห็นในลักษณะว่าทุกวันนี้เราใช้ปัจจัยการผลิตอย่างมากมาย เราก็อยากจะเลิกใช้ เราอยากจะหันไปสู่ตามกระแสที่เป็นกระแสในภาวะปัจจุบัน เพราะทุกกลุ่มทุกองค์กรส่วนใหญ่จะพูดในทำนองที่ว่าสารเคมีเป็นวัตถุอันตราย เป็นสารพิษ พี่น้องเกษตรกรครับ เราลองนึกดูง่ายๆนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราทำการเกษตรมากว่าห้าสิบปีร้อยปี ถ้ามันเป็นสารพิษจริงๆเนี่ยเราคงไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มีความเจริญมีสวนที่งอกงามมีปัจจัยทั้งห้านะครับคือปัจจัยห้าก็คือรถรถยนต์ในทุกปัจจุบันเนี่ยยังพัฒนามาลูกหลานเราก็อยู่ในได้รับการศึกษาที่ดีตัวเราเองก็ยังมีสุขภาพที่ดีในสภาพนิเวศวิทยาเราขุดไปในดินเราก็ยังเจอไส้เดือนเราอยู่ในสวนก็ยังเห็นเห็นนกหนูเห็นแมลงต่างๆผมเรียนครับว่านั่นคือการสร้าง ขึ้นมาเพื่อให้เห็นถึงอันตรายก็ถือเป็นเรื่องดีแต่เราเองต้องมองกันในลักษณะที่ว่า เราก็จะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันก็เหมือนกับบทความที่ได้นำเรียนมาดังที่ได้เห็นนะครับว่าจะต้องมีการตรวจวิเคราะห์การหาสารตกค้างการหาข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นจึงอยากจะย้ำว่าปัจจัยการผลิตยังมีบทบาทและมีความจำเป็นต่อภาคการเกษตรของเราในมุมมองขณะนี้เนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมขออนุญาตนำเรียนก็คงเป็นเรื่องของปุ๋ย มีบทความหลายบทความแล้วก็มีหลายหน่วยงานหลายองค์กรก็ไปพูดว่าปุ๋ยคือสารพิษ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับปุ๋ยก็คือธาตุอาหารธาตุอาหารเหล่านี้เอามาจากไหนก็เอามาจากธรรมชาติเพียงแต่ว่าเอามาจากธรรมชาติแล้วมาเป็นกระบวนการผลิตขึ้นมาให้เป็นในส่วนของธาตุอาหารพืชซึ่งจะมีธาตุอาหารหลักเป็นหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม บางส่วนก็จะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีกำมะถันเป็นธาตุอาหารรอง แล้วก็ผลิตออกมาอยู่ในกระบวนการที่เรานำมาสู่การใช้ได้อย่างสะดวกเพราะฉะนั้นจะเป็นสารพิษได้อย่างไร ก็ในเมื่อก็เอามาจากกระบวนการในธรรมชาตินั่นเอง นั่นคือส่วนที่หนึ่งทีนี้ส่วนที่สองก็คือในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีลักษณะของการผลิตปุ๋ยออกมาสองรูปแบบคือปุ๋ยคอมพาวด์ คำว่าปุ๋ยคอมพาวด์นั้นหมายถึงว่าเป็นการนำเอาปุ๋ย สำเร็จรูปอยู่ในรูปเม็ดเดียว ก็คือปุ๋ยสีเดียวถ้าเราจะพูดภาษาเราง่ายๆอย่างเช่นปุ๋ยยาร่าคำว่าปุ๋ยคอมพาวด์ก็คือการนำเอาธาตุอาหารทั้งหมดเนี่ยมาหล่อหลอมรวมกันอยู่ในเม็ดเดียวกัน ในเม็ดของปุ๋ยจะมีธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมหรืออาจจะมีซัลเฟอร์หรือกำมะถันอยู่ นี่จึงเรียกว่าปุ๋ยคอมพาวด์ อีกกลุ่มหนึ่งครับปุ๋ยเบาหรือปุ๋ยผสม คำว่าปุ๋ยเบาหรือปุ๋ยผสมนั้นก็คืออย่างเช่นปุ๋ยของบริษัทออร์แกนิกจำกัด ก็คือการเอาธาตุไนโตรเจนหนึ่งเม็ด ฟอสฟอรัสหนึ่งเม็ดโพแทสเซียมหนึ่งเม็ดปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งเม็ด อาจจะมีออกปุ๋ยอะมิโนอีกหนึ่งเม็ดปัจจุบันเนี่ยผลิตเป็นปุ๋ยสูตรเร่งดอกครับมี amino acid แท่งเข้าไปอยู่ก็เป็นห้าเม็ดเท่ากับห้าสี แล้วก็นำมารวมกันตามสัดส่วน ไกสัดส่วนตรงนี้เขาก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเป็นตัวฟิลเลอร์หรือตัวผสม เพราะฉะนั้นปุ๋ยเหล่านี้จึงแยกกันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดออกไป ก็เป็นสามสีสี่สีห้าสีเราจึงเรียกว่าปุ๋ยเบาหรือปุ๋ยผสม นี่คือความแตกต่างกัน อีกส่วนหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันทุกหน่วยงานทุกองค์กรก็บอกว่า พี่น้องเกษตรกรนั้นได้รับปุ๋ยที่บริษัทคิดมาเสร็จ โดยที่ชาวสวนไม่ต้องคิด อยากให้ชาวสวนคิดเองโดยการทำปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยสั่งตัดก็คือการซื้อแม่ปุ๋ยมาทำการผสมกัน ผสมกันแล้วก็จะมีวิธีการสัดส่วนในการผสมใช้ตัวไนโตรเจนเท่าไหร่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่นะครับหรือโพแทสเซียมเท่าไหร่ ทีนี้ความหมายของปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยก็คือการนำเอาแม่ปุ๋ยมา แล้วมาผสมกันเพื่อที่จะลดต้นทุน ซึ่งถ้าเราผสมถูกต้อง มีกระบวนการใช้ที่ถูกต้อง ก็ไม่มีผลกระทบอะไร แต่ถ้าหากว่าเราผสมไม่ถูกต้องมีกระบวนการใช้ที่ไม่ถูกต้องมันก็จะมีผลกระทบทันทีเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ประโยชน์อย่างเดียวประโยชน์คือลดต้นทุนแต่เท่าที่ผ่านมาหลายสวนเอาไปใช้ แล้วกลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็คือ ทุเรียนมีอาการใบไหม้ขอบใบไหม้ขอบใบแห้งเพราะเวลาที่ขนาดเราใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าหญ้าก็ยังไหม้ พอหญ้าไหม้มันก็จะกลายเป็นพิษคือเกิดจากอะไรเกิดจากปฏิกิริยาความร้อน นั่นคือเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ที่นำเอากลุ่มแม่ปุ๋ยมาผสม ถ้าท่านจะให้ใช้อย่างปลอดภัย ผมก็เรียนว่าท่านต้องใช้ในช่วงที่มีปริมาณฝนตกชุกหรือท่านใช้ไปในทางระบบท่อหรือทางระบบน้ำก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราใช้ได้อย่างถูกต้องคือเรื่องของเทคนิคการใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เหมือนกับในอดีตเราใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใส่มากแล้วเราก็เว้นห่างสองเดือนแต่ปัจจุบันฝนฟ้าที่ตกทำให้เราฉลาดคิดฉลาดใช้ขึ้นมาเราก็จะใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง เราก็จะได้ประโยชน์จากปุ๋ยที่หรือธาตุอาหารเพราะการใส่ปุ๋ยคือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินไม่ใช่ใส่เพื่อให้กินเหมือนกับเรากินข้าวหนึ่งชามกินน้ำหนึ่งแก้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การให้ปุ๋ยหรือการใส่ปุ๋ยคือการเติมธาตุอาหารลงไปในดินแล้วรากพืชเขาก็จะดูดซับขึ้นมาเองตามปริมาณวันเวลาที่เขาต้องการใช้ ประเด็นในเรื่องนี้จึงอยากจะอธิบายให้เห็นว่า ในการที่บริษัทยาล่าประเทศไทยหรือว่าบริษัทออร์แกนิก เขาทำการผลิตหรือทุกๆบริษัทครับ ที่ทำการผลิตปุ๋ยขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นสูตรขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นกรณีที่ท่านเห็นภาพนะครับว่าอาจจะเป็นยาล่า ไนตาบอลสิบห้าศูนย์ศูนย์คือแคลเซียมไนเตรตหรือจะเป็นในส่วนของยาล่าสูตรสิบหก สิบหกบำรุงใบ หรือจะเป็นสิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด ไม่มีขายก็จะกลายเป็นสิบห้า เก้า ยี่สิบหรือจะเป็นในส่วนของสิบ สิบ สามสิบทุกสูตรต้องมีเหตุผลก่อนที่จะมาเป็นสูตรสำเร็จจะต้องทำการตรวจวิเคราะห์ดินตรวจวิเคราะห์พืชแล้วทำการศึกษาจนกระทั่งเป็นสูตรมาตรฐานกลาง ถ้าเป็นคนเขียวก็จะเป็นสูตร ดอกออกส่งเสริมการออกดอกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปัจจุบันมีสูตรใหม่อีกนะครับเป็นสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มีบวกอะมิโนแท่งมีสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า ด้วยเหตุผลทั้งนี้ก็คือการศึกษาดินศึกษาพืชแล้วเอามาเป็นสูตรสำเร็จ ไม่ใช่เป็นการ ผลิตขึ้นมาตามกระแสข้อมูลที่ออกมาว่าชาวสวนไม่ต้องคิดทุกวันนี้ ชาวสวนใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยใช้กันอย่างสิ้นเปลืองใช้กันอย่างไม่ถูกต้องอะไรเหล่านี้นะครับ ผมอยากจะให้ท่านค่อยๆฟังค่อยคิดค่อยทบทวนดูว่าด้วยเหตุผลก่อนที่บริษัทต่างๆซึ่งเป็นบริษัทมาตรฐานเนี่ยเขาจะผลิตสูตรปุ๋ยออกมาต้องมีเหตุผล จะเป็นพีระมิดจะเป็น พีระมิดก็คือ บาฟ หรือ บี เอส เอฟ นะครับหรือจะเป็นในส่วนบริษัทต่างๆทุกบริษัทต้องมีหลักการมีเหตุผลทางวิชาการเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของปุ๋ยทางใบ กรณีของปุ๋ยทางใบนั้น ก็จะต้องมีเหตุผลในลักษณะของปัจจัยและส่วนประกอบว่าเราต้องการให้กับพืช ในในไม้ผลของเราเนี่ย ตามลักษณะของพืชเหล่านั้นมีความต้องการปริมาณธาตุอาหารอะไรบ้าง นี่คือ สิ่งที่อยากจะอธิบายให้ฟังเพราะว่า มันเป็นเหตุผลที่เราต้องเข้าใจว่าในสถานะดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน แล้วเราใช้ปัจจัยการผลิตเข้าไปสนับสนุนการเจริญเติบโตการเจริญเติบโตเหล่านั้นก็จะเป็นแรงต้านทานหรือเป็นภูมิต้านทานต่อ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ท่านลองเข้ามาฟังศึกษาดูนะครับนั่นก็คือเรื่องของคำว่าปุ๋ยสั่งตัด สั่งตัดอย่างไร มาติดตามฟังกันต่อได้เลยครับความหมายของการที่เป็นปุ๋ยสั่งตัดก็คือตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกคือในดินมีเยอะหรือว่า ในดินมีพอแล้วกับพืชชนิดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่หรือใส่ จริงๆต้องใส่ใส่เข้าไปในปริมาณน้อยเท่าที่พืชเขาใช้น้อย หมายกับความหมายก็คือว่า สมมุติว่า พืชชนิดนี้ใช้ไนโตรเจนต่ำเราก็จะเติมเข้าไปในปริมาณที่ต่ำเพื่อชดเชยในส่วนที่พืชเอาไปใช้ ส่วนที่พืชใช้มากหรือพืชมีความต้องการใช้มาก เราก็จะเติมให้มาก หรือในดินในดินที่มีอยู่น้อยเราก็จะต้องเติมลงไปให้มากเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้ นี่คือความหมายของคำว่า ปุ๋ยสั่งตัดและเมื่อเราเข้าใจในหลักประการตรงนี้แล้วนะครับเราจะต้องมีสองหลักการที่เราจะต้องรู้ก่อนแล้วว่าหนึ่งดินของเรา ดินของเรานั้นเป็นดินในลักษณะอะไร มีปริมาณธาตุอาหารเป็นทุนเดิมอยู่เท่าไหร่ก็เหมือนเงินในกระเป๋าละครับมีเท่าไหร่ท่านทราบแล้วหรือยัง นั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่เราต้องรู้ ประเด็นที่สองครับ พืชอะไรที่เราจะปลูก หรือพืชอะไรที่เราปลูกอยู่แล้ว แล้วความต้องการของธาตุอาหารของพืชเหล่านั้น เขาต้องการในปริมาณธาตุแต่ละตัวที่เท่าไหร่ ต้องแยกออกเป็นชัดเจนนะครับ อย่างเช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียม นั่นคือสิ่งที่สองที่เราจะต้องรู้ หลังจากที่เราได้ข้อมูลทั้งสองสามส่วนแล้วเราจึงมาสรุปเป็นประเด็นขึ้นมาว่า ความต้องการของปุ๋ยที่เราจะสั่งตัดนั้น จะตัดอะไรออกหรือจะเพิ่มอะไร ต้องมีหลักการสองหลักการนี้ก่อน ทีนี้มาดูในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนั้น ลักษณะของการผลิตปุ๋ยพวกนี้จะมีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือบริษัทจะเป็นผู้ผลิตตามที่เราต้องการ อย่างเช่น บริษัทออร์แกนิกอย่างนี้ บริษัทออร์แกนิกก็จะผลิตตามที่พี่น้องเกษตรหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยได้ทำการดำเนินการศึกษาแล้วต้องการปุ๋ยสูตรนี้ ให้เหมาะสมกับดินลักษณะเขตนี้ จันทบุรีระยองตราดเป็นดินอะไรต้องการธาตุอาหารเท่าไหร่ เราก็จะสามารถสั่งให้เขาผลิตได้ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยผสม ปุ๋ยเบาเบาหรือผสมก็คือเอาไนโตรเจนมาเม็ดหนึ่งเอาฟอสฟอรัสมาเม็ดหนึ่งเอาโพแทสเซียมมาเม็ดหนึ่งจึงเป็นสามสี นั่นอีกสีที่สีอาจจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็เป็นพวกอินทรีย์วัตถุ กรณีนี้เรียกว่าปุ๋ยเบาหรือปุ๋ยผสม หรือในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเองซื้อแม่ปุ๋ยมาผสม เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะเอาไปใช้กับพืชอะไรใช้และกับดินอะไร อันนี้เรียกว่าเป็นปุ๋ยผสม ส่วนที่หนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าที่ผ่านมาราชการเองก็ได้สนับสนุน แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ ส่วนที่สองเป็นภาคของเอกชน เอกชนเองก็ไม่ได้หยุดในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เพราะว่าทางส่วนของบริษัทยาล่าเนี่ย ก็ได้มีการศึกษาวิจัยแล้วก็ทำการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการตัดเอาธาตุอาหารที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็เติมธาตุอาหารที่จำเป็นเข้าไป แต่ว่าให้มันเหมาะสมกับต้นทุน ผมยกตัวอย่างเช่น ในไม้ผลอย่างทุเรียนของเราขณะนี้ หรือเงาะหรือมังคุดต้องการความโตต้องการโพแทสเซียม เพราะถ้าไม่มีโพแทสเซียม แป้งก็จะไม่เกิดในเนื้อทุเรียนมังคุดก็จะเป็นอาการผลแตกเนื้อแก้วยางไหล นี่ก็เป็นอีกวิทยาการหนึ่งที่บริษัทเองในภาคเอกชนโดยเฉพาะบริษัทยาร่าก็ไม่ได้หนูนิ่งเฉย ก็พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาคือตัดเอาในส่วนที่ไม่จำเป็นออก แต่ไม่ใช่ไม่ให้เลยนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าเรามีความคิด ว่าเราไม่ให้ ถ้าเราไม่ให้เนี่ยก็แต่เราเติมเท่าไหร่ล่ะ เราก็จะเติมเข้าไปในปริมาณที่พืชเอาไปใช้ ถ้าท่านเคยศึกษาหรือติดตามรายการตรงนี้ท่านจะทราบดีนะครับว่า ปริมาณธาตุอาหารต่อน้ำหนักทุเรียนหนึ่งตันหรือยางหนึ่งตันเนี่ยมันจะมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ เขาเอาหลักการตรงนั้นแหละครับคือผลไม้ที่ไปขายเนี่ยเอามาแปลให้เป็นธาตุอาหารแล้วก็เติมเข้าไปในปริมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่พืชใช้ไปเท่าไหร่ที่ไปอยู่ในผลผลิตแล้วก็เติมคืนเข้าไปเท่านั้นก็จะทำให้ เงินในธนาคารเรามีอยู่เท่าเดิมไม่ขาดหายหรือธาตุอาหารในดินก็มีอยู่ในปริมาณเท่าเดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในแต่ละพืชเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับความเป็นมาตรฐานของสูตรปุ๋ยไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวผมยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราบำรุงใบ การทำใบหรือบำรุงใบเราต้องการไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็จะกลายเป็นสูตรเสมอเช่นสูตรสิบห้าสูตรสิบหกสูตรสิบเจ็ดนั่นคือช่วงของการพัฒนาใบถ้าเราต้องการให้ยอดอั้นให้ออกดอกเร็วเราก็ต้องเติมฟอสฟอรัสเพื่อให้ยอดอั้นเพราะฟอสฟอรัสทำให้ยอดสะสมความสมบูรณ์แต่ไม่ได้ทำให้ออกดอกส่วนตัวที่ทำให้ออกดอกก็คือโพแทสเซียม ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปฟังเรื่องธาตุอาหารแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรอย่างไร แต่ผมอธิบายเห็นว่าบริษัทเองนะครับโดยเฉพาะบริษัทยาล่าประเทศไทยบริษัทออร์แกนิกก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยในเรื่องนี้ พยายามที่จะลดต้นทุนโดยการปรับเปลี่ยนสูตรเอาส่วนที่ไม่จำเป็นให้ลดลงมาและเติมในส่วนที่จำเป็นเข้าไปในความต้องการของพืชแล้วก็ไปดู วิธีดูของเขาก็คือเก็บตัวอย่างข้อมูลจากราชการจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดในภาคตะวันออกในประเทศไทยแล้วไปดูว่าดินเป็นดินอะไร มีธาตุอาหารเท่าไหร่แล้วควรจะเติมธาตุอาหารเข้าไปอย่างไรนี่คือความหมายของคำว่าปุ๋ยสั่งตัด ตัดในส่วนไม่จำเป็นออกแล้วเติมในส่วนที่จำเป็นเข้าไป แต่ทั้งนี้เราก็จะต้องไปรู้บทบาทหน้าที่ของธาตุอาหารแต่ละตัวด้วยเช่นเดียวกันว่าถ้าแต่ละตัวแต่ละระยะการเจริญเติบโตสัดส่วนของปุ๋ยควรจะดำเนินการในลักษณะแบบไหนอย่างไร แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะใช้ ตรวจข้อมูลอย่างแท้จริง เราก็จะต้องส่งตัวอย่างดินนั้นไปทำการตรวจ ในการทำการตรวจนั้นเขาก็จะระบุว่าในดินของเรามีค่าประจุไฟฟ้าเท่าไหร่มี พี เอช เท่าไหร่มีธาตุอาหารเท่าไหร่มีคำแนะนำที่ออกมาว่าเราควรจะปรับปรุงดินอย่างไรอันนั้นก็คือเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ดินผมไม่พูดถึงตรงนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือว่าแล้วถ้าเราจะใช้ล่ะเราจะใช้กับพืชอะไร เพราะฉะนั้นคำถาม ที่เราจะต้องตอบได้ประการแรกคือเราต้องรู้ว่าในดินของเรานั้น มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งเราจะต้องส่งดินไปตรวจ หลังจากนั้น เราก็จะต้องกลับมาดูต่อไปว่า พืชที่เราปลูกเราต้องการปลูกพืชอะไร เราจะต้องกลับไปศึกษาอีกเหมือนกันนะครับว่าพืชชนิดนั้น เราควรจะเขาต้องการในแต่ละระยะเนี่ยอย่างเช่นระยะใบเขาต้องการไนโตรเจนเท่าไหร่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่ธาตุอาหารแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน ใช้เท่าไหร่ พอพูดถึงตรงนี้หลายท่านบอกโอ้โหมันจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้น เป็นประเด็นเลยนะครับว่าในทางหลักการทางวิชาการเนี่ยทำได้ แต่โดยปฏิบัติเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องยาก ถ้าในปัจจุบัน เราต้องการผสมปุ๋ยเอง คำว่าปุ๋ยสั่งตัดกับปุ๋ยผสมเองเนี่ยในความหมายคนละอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลักการก็คืออันเดียวกันคือประหยัด นะครับต้องการประหยัด เพราะฉะนั้น ในส่วนของการที่เราต้องการผสมปุ๋ยทุกวันนี้สูตรผสมปุ๋ยก็มีอยู่แล้วก็คือการซื้อแม่ปุ๋ยมา แล้วก็เอามาผสมตามสูตร อันนั้นก็คือปุ๋ยผสม ถ้าจะมีความหมายร่วมกัน ก็คือการประหยัดต้นทุน สิ่งหนึ่งที่ผมต้องให้ท่านเข้าใจก็คือว่า โครงสร้างของสูตรปุ๋ย ที่จะใช้ในการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยในแต่ละพืช เขาก็จะแบ่งระยะการเจริญเติบโตออกมาเป็น สี่ห้า ระยะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับบำรุงใบ ก็ต้องการปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง บำรุงใบ ต้องการไนโตรเจนสูงแต่ต้องมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมในปริมาณหนึ่ง ต้องการบำรุงทั้งหมดทั้งต้นก็จะเป็นสูตรเสมอ ต้องการที่จะทำให้เกิดการสะสมความสมบูรณ์ก็จะเป็นตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูงต้องการที่จะให้เขาสุกแก่ไวก็จะเป็นตัวหน้าต่ำตัวกลางต่ำตัวโพแทสเซียมสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นในแต่ละสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรมาตรฐานเราก็ยึดมาเป็นหลักการได้ส่วนที่หนึ่งแต่ถ้าจะเราให้ล้วงลึกลงไปถึงขนาด เราบอกว่าพืชชนิดนี้ต้องการอาหารชนิดนี้เราจะใส่อย่างนี้ ซึ่งตรงนี้นี่นะครับมันก็จะเป็นวิชาเป็นวิชาการที่สูงขึ้นไปอีก ซึ่งเราจะต้องไปศึกษาแต่อย่างเราคงเป็นเรื่องลำบาก ก็ต้องไปหานักวิชาการที่มีผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญ แล้วก็คิดสูตรออกมาให้เราได้ แล้วพอได้สูตรมาแล้วเราถึงจะมาผสมสูตรตามที่ ข้อมูลเหล่านั้นมาสำหรับวันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ